สนับสนุนโดย Yanhee Vitamin Water น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซีมีวิตามินซี 200% ต่อขวด
ประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์สำคัญในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกค่ะล่าสุดสหรัฐนะคะได้มีการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐพร้อมกับกองเรือรบค่ะมาเทียบท่าที่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีในโอกาสกระชับความสัมพันธ์190 ปีระหว่างทั้งสองชาติไทยสหรัฐนั่นเองท่ามกลางความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ของบรรดามหาอำนาจโลก โดยกองเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐพร้อมทั้งเรือบริวารทำหน้าที่อารักขาเดินทางถึงไทยเทียบท่าที่ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีในการเยือนเป็นเวลา1สัปดาห์ค่ะระหว่าง 24 ถึง 29 เมษายนเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยสหรัฐและความสัมพันธ์ระดับประชาชนของทั้งสองประเทศที่มีมายาวนานกว่า 190 ปี ก่อนหน้านี้เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz พร้อมด้วยกองเรือจู่โจมได้ร่วมซ้อมรบไตรภาคีกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ระหว่าง 3-4 เมษายนและมีรายงานการพบเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้บริเวณน่านน้ำทางตะวันออกของไต้หวันในช่วงเวลาเดียวกันกับที่เรือบรรทุกเครื่องบินชานตงของจีนกำลังซ้อมรบในบริเวณเดียวกันจากนั้นกองเรือรบสหรัฐก็แล่นข้ามน้ำทะเลจีนใต้มุ่งหน้าสู่เวียดนามก่อนจะเปลี่ยนทิศทางหันเรือกลับมามุ่งหน้ามาสู่ประเทศไทย สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐในกรุงเทพได้แถลงว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz เยือนไทยเป็นเวลา1สัปดาห์ในระหว่างที่อยู่ในประเทศไทยเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz จะจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 190 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองชาติด้วย อีกหนึ่งเรือรบที่เดินทางมาไทยค่ะก็คือเรือหลวงช้างเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกลำใหม่ของกองทัพเรือที่สั่งต่อจากประเทศจีนและเดินทางถึงประเทศไทยณท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีซึ่งก็มีพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีต้อนรับ ภารกิจเรือหลวงช้างเข้าประจำการเพื่อรองรับภารกิจในการป้องกันรักษาอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลด้วยการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกและสนับสนุนการปฏิบัติการของเรือดำน้ำเป็นเรือพี่เลี้ยงให้กับเรือดำน้ำใช้ในการช่วยเหลือประชาชนบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ อีกด้านหนึ่งนะคะทหารอเมริกันและฟิลิปปินส์ค่ะได้มีการยิงขีปนาวุธจริงในการซ้อมป้องกันภัยทางอากาศที่ฐานทัพเรือทางตอนเหนือของกรุงมะนิลาก็เป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบร่วมประจำปี โดยจรวดแพทริออตและขีปนาวุธสติงเจอร์ก็เป็นระบบขีปนาวุธที่ยิงจากพื้นสู่อากาศนำวิถีด้วยอินฟราเรดก็ถูกนำมาซ้อมยิงในครั้งนี้โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับการป้องกันภัยทางอากาศและการซ้อมรบดังกล่าวมีขึ้นที่ฐานทัพเรือฟิลิปปินส์ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่เกาะสแปรตลีย์ไปราว 259 กิโลเมตรซึ่งหมู่เกาะแห่งนี้ถือว่าเป็นเขตพิพาทในทะเลจีนใต้ พลเอกไบรอัน กิฟสันซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐเปิดเผยว่าสหรัฐนั้นยังคงยึดมั่นต่อการเป็นพันธมิตรของฟิลิปปินส์และการซ้อมในวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบซึ่งจัดขึ้นเกือบ3 สัปดาห์ระหว่างทั้งสองชาติโดยครั้งนี้มีทหารเข้าร่วมกว่า 17,000 นายค่ะ ส่วนจอห์นโบตันอดีตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐได้เปิดเผยที่กรุงโซลของเกาหลีใต้ว่าสหรัฐควรจะนำอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีกลับมาประจำการที่คาบสมุทรเกาหลีอีกครั้งเพื่อรับมือจากภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือที่มากขึ้นพร้อมบอกด้วยว่ายุทธศาสตร์นี้จะช่วยให้เกาหลีใต้สามารถชั่งน้ำหนักว่าการมีอาวุธนิวเคลียร์ประจำการนั้นเป็นเรื่องดีหรือไม่อย่างไรซึ่งตัวเขายังไม่ยอมแพ้ที่จะทำให้เกาหลีเหนือยกเลิกการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และเรื่องนี้ยังคงเป็นศูนย์กลางความสนใจของสหรัฐอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นระยะสั้นสหรัฐควรนำอาวุธนิวเคลียร์ในเชิงยุทธวิธีมาประจำการไว้บนคาบสมุทรเกาหลีเช่นเดิมซึ่งมองว่ามีประโยชน์มากกว่าโทษโดยในอดีตค่ะสหรัฐเคยประจำการอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีที่คาบสมุทรเกาหลีมาแล้วระหว่างปี 1958 ถึง 1991 ค่ะ ขณะที่ประธานาธิบดีอเลฮานโดร เจียมาติผู้นำกัวเตมาลาได้กล่าวในระหว่างการเยือนกรุงไทเปของไต้หวันโดยเขาได้มีการให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนสาธารณรัฐไต้หวันอย่างเหนียวแน่นพร้อมย้ำคำว่าสาธารณรัฐไต้หวันถึง2 ครั้งด้วยกันมากกว่าคำว่าสาธารณรัฐจีนซึ่งเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของไต้หวัน โดยการเยือนไต้หวันของประธานาธิบดีกัวเตมาลามีขึ้นในขณะที่จีนได้เพิ่มแรงกดดันต่อกลุ่มประเทศเพียงไม่กี่ประเทศที่ยังคงมีสัมพันธ์ที่ดีกับไต้หวัน ในความสัมพันธ์ของกัวเตมาลากับไต้หวันย้อนกลับไปถึง 90 ปีและปัจจุบันกัวเตมาลาเป็น1ใน 13 ประเทศที่ยังคงมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันหลังจากที่ฮอนดูรัสได้ประกาศตัดความสัมพันธ์แล้วหันไปสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
A lo largo de estas casi 9 décadas, Guatemala.
รัสเซียมีการนำเอารถถังรุ่นใหม่เข้าปฏิบัติการโจมตีในหลายพื้นที่ของยูเครนขณะที่การสู้รบนั้นยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือดโดยเฉพาะที่เมืองบักมุตขณะที่อดีตผู้นำของรัสเซียออกมาเปิดเผยนะคะว่าโลกมีความเสี่ยงเข้าสู่สงครามโลกครั้งใหม่และ